ตื่นเช้ามาเห็นเลย เพิ่มสมาชิกอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับ สีแดงเหมือนแม่นะครับเนี่ย หน้าเหมือนพ่อมันเลย ชาเล่ครับพ่อพันธุ์ชาเล่ แม่แองกัส เอ้ยแม่แม่ รามันครับ ลูกตัวแรกครับ ลูกตัวแรกเลย น่าจะยังไม่กินนมยังกินนมไม่ได้นะครับเนี่ย คลอดเมื่อคืนครับ เมื่อคืนไม่ได้มาดูเลยตื่นเช้ามาเห็นเลย ตื่นเช้ามาก็เห็นเลย รกยังไม่ออกนะครับ รกเนี่ย ยังติดอยู่เลยครับยังไม่ออกครับ คลอดใหม่ๆที่ระวังที่สุดก็กลัวหมานะครับหมามันจะมากัด นะครับ เอาลุกแล้วลุกแล้วลุกเออ <laughs> ลุกเออลุกแล้วลุกแล้ว เออตัวสูงใหญ่เลย ตัวสูงใหญ่นะครับ ยังไม่ได้กินนมแล้วดูแล้วยังไม่ได้กินนม ลุกยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่ เห็นไหมเห็นน้องไหม เห็นน้องไหมเนี่ย เห็นน้องไหม หืม เห็นน้องไหมเนี่ย <laughs> เพิ่มสมาชิกมาในคอกเลยนะ เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งแล้ว ดูสิดูน้องดิ ดูน้องเห็นน้องไหม ฮะ <laughs> ยืนอยู่นู่นอยู่นู่น อันนั้นคือพ่อพันธุ์นะครับชาเล่ครับ อืม หานมแม่ก็ไม่ยอมยืนแม่ก็นอนอยู่ แม่ไม่ยอมลุกเลย แม่ก็นอนอยู่ นี่ น่าจะถีบลูกจะชนลูกอีก ลุกแล้ว ลุกให้ลูกกินนมแล้ว เร็ว ลุกให้ลูกกินนมแล้ว แล้ว แน่ หงุดหงิดอะไรเนี่ยฮะ ลูกหานมกินตัวเองนอนอยู่ เออ ตัวเองก็นอนอยู่ไม่ยอมลุกเลย อืม ลุกแล้ว อืมตัวสูงใหญ่เลยครับทุกคน สีแดงนะครับ แดงหรือเปล่ายังไม่แน่ใจ <laughs> แต่น่าจะแดงแหละครับ แดงเหมือนแม่ละเออ เออเออ เออ เออ มานี่ฮะ พวกมึงนี่ เดี๋ยว ไว้ใจไม่ได้เลยพวกหมาเนี่ย เห็นลูกวัวเห็น ไอ้รกไม่ได้เนี่ย จะวนอยู่นี่แหละจะเฝ้าอยู่นี่แหละ ไอ้ห่าเนี่ย ลุกลุกแล้วลุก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  ไม่ยอมให้ลูกกินนมเลยนะครับทุกคน เออ เวลาลูกไปหากินมันก็ถอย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 ไม่ยอมให้กิน เออ ดูอะ ลูกมันก็หากินนะลูกมันก็ สมบูรณ์จน แต่แม่มันนะไม่ยอมให้กินนะครับเดี๋ยวต้องหาวิธีช่วยแล้ว เอาเข้าซอง มันก็ถีบลูกมันอีกต้องมัดขาไว้นะครับมัดขาสองข้างไว้ แล้วก็เอาไปป้อนที่นมเลย เอาปากลูกของมันนะหัวมันไป ดันที่นม ให้มันกินให้ได้นะครับ จะรอดูอีกสักพักหนึ่งก่อนครับ ต้อง ยืนจะงอจะแงอยู่ หิวแล้ว <coughs> ยังไม่ได้ออกวันนี้ยังไม่ได้ออก เอาไว้ก่อนนะ ลุ้นตัวนี้ก่อน ลุ้นให้มันกินนมก่อน จะเจอแล้วนะ จะเจอแล้ว นี่นะครับทุกคน เมื่อเช้าก็ยังดีอยู่เลยครับ อันนี้มดลูกมันทะลักนะครับเวลามันนอนนะครับนะ ดู โอ้ย ดูนะครับ ดู น่ากลัวมากครับ รกมันไม่ออกนะครับมันเบ่ง แม่มันเบ่งเหมือนมันปวดนะครับ อืม แต่ถ้ามันลุกขึ้นนานๆมันก็ไม่เป็นไรแต่เวลามันนอนแล้วมันมดลูกมันก็ทะลักออกมานะครับ เนี่ย อืม แล้วมันไม่ให้ลูกมันกินนมด้วยครับเหมือนมันยังปวดอยู่นะครับ จะแก้ไขยังไงเนาะ คงให้หมอมาดูแล้วครับ ลูกก็ยังไม่ได้กินนมเลยเนี่ย ยังไม่ได้กินนมเลยลูกสวยอยู่นะครับ ครับ แม่ก็ยังปวดอยู่นะครับเนี่ย มันเบ่งอยู่นะครับ โทรหาหมอหมอก็ไม่อยู่ครับ อ๋อตอนเย็นๆนะช่วงนี้ก็ประมาณสามโมงกว่าๆหมอบอกว่าช่วงบ่ายๆนู่นจะมาให้ เราจะรอไหวนี่เนี่ยสงสารแม่มันนะ เออ ดูดิเนี่ย เหมือนมันเจ็บมันปวดนะครับ จะรอไม่ไหวละมั้งเนี่ยครับ อืม หายใจรวยรินอยู่นะ รกมันใหญ่นะครับมันไม่ยอมออกมาเลยทุก โทรหาหมอก็ยังไม่มาครับ แม่ก็เหนื่อยเจ็บด้วยครับนะ นอนอยู่ พยายามดึงออกมามันก็ไม่ออกนะครับมันแน่นนะ เราก็ไม่ใช่หมอด้วยนะครับทำอะไรก็กลัวเหมือน กลัวมันจะผิดพลาดไป ตอนนี้โทรหาหมอแล้ว หมอคนแรกบอกว่าบ๊ายบายมาก็เลยบอกรอไม่ไหวแล้ว โทรหาหมออีกคนหนึ่งก็กำลังจะออกมาครับ นี่ รกมันก็มาประมาณนี้นะมดลูกมันทะลักออกมานะ ผมพยายามช่วยดึงนะครับมันก็แน่นนะครับก็ไม่กล้าดึงเท่าไหร่ เพราะว่าห่วงมดลูกของมันนะครับมันทะลักออกมาเยอะ นี่ครับ ลูกก็นอนรอกินนมอยู่นั่นแหละแม่ก็เจ็บนะ โอ้ เมื่อเช้ามันไม่เห็นเป็นไรนะครับมัน มัน มันทะลักนิดเดียวมดลูกทีนี้พอมันลุกขึ้นมันก็ มันก็เข้าไปคืนนะครับเราก็นึกว่ามันไม่เป็นไรหรอกมั้ง ก็โทรหาหมออยู่แต่หมอก็บอกว่าเย็นๆไปธุระอยู่ พอกลับมาดูตอนนี้ก็ประมาณสิบโมงเช้าเลยนะครับอาการก็มัน ทะลักออกมาเยอะเลยนะครับรกมันก็มาประมาณ เกือบหมดแล้วแต่มันไม่ออกมานะผมดึงมันแน่นนะครับ ก็เลยยังไม่กล้าดึงครับว่าจะรอหมอมานะ กลัวแม่มันจะเป็นอะไรก่อนนะเนี่ยดูว่า มันเจ็บนะครับเนี่ย มันเจ็บมากเลยครับ อืม ก็ยังไม่เคยเจอเคสแบบนี้นะ เคยเจอแต่ที่มดลูกทะลักแต่ว่ามันไม่ได้นอนไม่ได้นานอย่างนี้นะครับพอทะลักออกมา แล้วก็ให้หมอมาเย็บ มันยืนนะมันไม่ได้นอนอย่างนี้นะครับ อันนี้มันทะลักมานานนะครับรกมันมาเกือบหมดแล้วแต่มันก็ไม่หมดนะครับมันดึงแล้วมันแน่นนะ ผมก็ไม่ค่อยกล้าดึงด้วยครับเพราะว่ามัน ไม่ค่อยมีประสบการณ์เนาะ นี่ครับ เป็นแม่ ลูกตัวแรกเลยนะครับ ถึงคลอดลูกตัวแรกท้องตัวแรกนะครับ อาการก็จะอย่างนี้นะครับก็ก็กลัวมากครับกลัวว่านะ ลุ้นว่าให้หมอมาเร็วๆนะครับ เดี๋ยวจะโทรหาหมออีกทีหนึ่งครับ หมอมา ยัดเข้าลำบากมากครับเนี่ยแล้วก็หมอก็เย็บ เย็บแล้วครับ ไม่กล้าถ่ายครับหมอไม่อนุญาตให้ถ่ายตอนที่ยัดเข้านะครับเพราะมันมีแต่เลือดเนาะ <laughs> ตอนนี้ก็ รกก็เอาออกแล้วหมดลูกก็ยัดเข้าแล้วยัดเข้ายากมากครับเพราะมันออกใหญ่มากเลยนะ ออกใหญ่
รอนะปีที่นังเออนี่จองนี่ของเด้อนี่เขาใจนี่
อืม
ใจ
ฮะ
นี่จองนี่ใจ
เออ นี่ครับหมอเอานี่ครับทุกคน นี่ครับทุกคน เย็บไปแล้วครับสองเข็มนะครับ แล้วก็ฉีดยาไปสองเข็มนะครับ ยา แก้ปวด กับยาน่าจะเป็นยาแก้อักเสบมั้งครับ ยาให้มันขับเลือดนะครับ แล้วก็รอดูอาการของมันต่อไปนะครับทุกคน เนี่ยลูกคงจะได้ คงจะได้กินนมแล้วมั้งครับเห็นหมอมาดูหัวนมแล้วมันรอยดูดนมอยู่ครับ รอยดูดนมนะเข้าใกล้ไม่ได้เลยแน่แน่แน่ เข้าใกล้ไม่ได้เลย อี ลุกวะ ลุกไป ลุกไปลุกให้ให้ลูกกินนมเด้อ มันยังเจ็บอยู่นะครับทุกคนมันไม่ให้ลูกกินนมเลยครับ เดี๋ยวเราดูลูกกินนม นะครับ กินแล้วครับแม่ให้กินนมแล้ว หลังจากเย็บเสร็จนะครับเมื่อวาน เมื่อคืนนี้ก็ได้กินนมเลยนะครับวันนี้เช้ามาผมก็เลยมาถ่ายดูมาดูนะครับก็ แม่เขาฟื้นตัวแล้วครับ ยังจะหลังจากมดลูกทะลักนะครับแล้วก็ให้หมอมาเย็บนอนอยู่นะครับเมื่อวานตอน เย็นๆแม่ก็ลุกให้กินนมนะครับเมื่อคืนมาดูก็กินเมื่อเช้าตอนนี้มาเช้าแล้วนะครับผมก็เลย มาส่งดูอีกครับ ก็ได้กินแล้วครับสบายใจได้แล้วครับ กินตั้งแต่เมื่อวานนะครับ เมื่อวานไม่มีเวลามาถ่ายครับวันนี้ก็เลยถ่ายให้ท่านดูนะครับทุกคน หวังว่ารอดแล้วนะครับ ลูกทั้งแม่ทั้งลูกนะครับก็คิดว่าปลอดภัยนะครับแต่แม่ยังไม่ปลอดภัยดีเนาะยังมีแผล นะครับที่ มดลูกนะครับ แต่ที่เบาใจที่สุดก็คือเขาได้กินนมให้กินนมแล้วนะครับ ก็สบายใจนะครับทุกคน นี่ครับลูกก็กินนมได้แล้ว นี่ครับ แต่แม่ก็ไม่ค่อยจะนิ่งเท่าไหร่นะครับ อาจจะหิวนะครับเมื่อวานนี้ไม่ได้กินหญ้าทั้งวันนะครับ เมื่อวานไม่ได้กินอะไรเลยทั้งวันแม่ครับ หลังจากคลอดแล้วก็ลดมดลูกทะลักนะครับทะลักออกมาเยอะมากนะครับแล้วก็ให้หมอมาฉีดยาให้นะครับ เขาก็นอนเจ็บนะครับนอนโตมอยู่ไม่ลุกเกือบทั้งวันนะครับ ตอนเย็นก็ลุกแบบนี้ก็ให้กินแล้ว ตอนเช้ามาวันนี้ก็ กินนมแล้วครับ ก็เบาใจนะครับทุกคน เลี้ยงวัว ช่วงลำบากก็ลำบากนะครับแต่ก็มีความสุขนะครับเห็นลูกเขากินนมเห็นลูกเห็นวัวคลอดลูก มีสมาชิกเพิ่มนะครับก็ อาชีพก็เลี้ยงวัวเนาะ สิ่งที่ต้องการก็คืออยากให้เขามี สุขภาพเขาแข็งแรงนะครับ อ้วนท้วน คลอดลูกมาก็อยากให้ลูกสมบูรณ์นะครับได้กินนมได้ เจริญเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับอ้วนท้วนสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ คือความสุขของ อาชีพนะครับชาววัวของเรานะครับเกษตรกร ผู้ยากไร้นะครับ เลี้ยงวัว ก็คืออาชีพเสริมนะครับหลังจากเรา ทำไร่ทำนานะครับ ก็มีอาชีพเสริมก็คือการเลี้ยงวัวนะครับ แต่ช่วงนี้ยังว่าเนาะทุกคน ราคาวัวถูกมากครับ ราคาวัวตกต่ำนะครับ แต่เนื้อวัวในท้องตลาดนะเพลงนะเหมือนเดิมนะครับกิโลละสามร้อยนะครับ กิโลละสามร้อย บางที่หนึ่งสามร้อยยี่สิบก็มีนะครับบางแห่งนะครับบางเขียงนะครับ แต่บางเขียงก็ลดประมาณสองร้อยแปดสิบนะครับ แต่ราคาวัวนี่ ถูกมากครับตัวหนึ่งนี่ ไม่มีถึงสองหมื่นนะครับทุกวันเนี่ย หมื่นกว่าบาทนะครับที่เคยที่เคยขายได้สามหมื่นนะครับ ปัจจุบันนี่ก็หมื่นกว่าครับสองหมื่นก็ไม่ถึงนะครับนี่คือราคาวัวที่เป็นจริงนะครับทุกวันนี้นะครับทุกคน ครับ แค่นี้นะครับ พูดไปก็ แค่นั้นเนาะ บางทีก็ต้องระบายมั่งเนาะระบายให้ เพื่อนๆให้ทุกคนได้ ปรับทุกข์บอกเล่าบอกกล่าวกันมั่งนะครับ ก็ไม่รู้จะไปพูดบอกใครนะ ระบายลงโซเชียลเนี่ยนะ ทุกคนว่ายังไงครับ วัว ถูกไหมหรือว่าเริ่มแพงขึ้นนะครับในตลาดนะครับในตลาดนัดทั่วไปนะครับทุกคน เป็นยังไงบ้างครับ เราเลี้ยงวัวเนี่ยนะครับ ก็ไม่เคยได้ออกตลาดนัดนะครับเกษตรกร รายย่อยของเรานะครับก็ขายกับพ่อค้า ทุกวันนี้พ่อค้าก็ไม่ค่อยมาซื้อเหมือนเมื่อก่อนนะครับไม่มีพ่อค้ามาเลย เพราะว่าเห็นบ่นว่า <coughs> ซื้อไปที่ไรก็ขาดทุนทุกทีเขาว่าอย่างนั้นนะครับ นี่นะครับ วัฏจักรวงจรของ เลี้ยงวัวเนาะตลาดวัวทั่วไปเพราะว่ายังไม่ฟื้นตัว ในข่าวก็บอกว่าจะฟื้นจะฟื้นจะแพงจะแพงนะครับจะสูงขึ้นราคาจะดีขึ้น แต่ว่า ความเป็นจริงยังไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ ราคายังไม่ขึ้นเลยยังไม่กระเตื้องเลยครับ แค่นี้นะครับสวัสดีครับ